มองดูผู้คนทุกทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวันเก่า และเธอคงเห็นผู้คนดิ้นรนเรื่อยไป
เมืองกาญจน์บ้านเราในอดีต มีอาชีพเกษตรกร ทำไร่ทำนา มีค้าขายบ้างเล็กน้อย
แม่เป็นคนที่นี่ตั้งแต่กำเนิดเลยไหมคะเป็นคน
แม่เกิดอยู่อู่ทอง
อืม อู่ทอง
อำเภออำเภออู่ทอง
อำเภออู่ทองนี่เป็นสุพรรณแล้วเนาะ
สุพรรณ
แล้วแม่ย้ายมาอยู่ที่นี่
เออย้ายมาอยู่นี่แม่แม่ย้ายมาอยู่ตั้งพศสิบสาม
มาจากที่เดียวกันนะสุพรรณ
เกิดที่นี่เนี่ย
แม่เป็นคนที่นี่ตั้งแต่กำเนิดป่ะคะแบบ
ใช่จ้ะ
เป็นค่ะแม่เป็นคนที่นี่ตั้งแต่กำเนิดเลย
เป็นคนกาญ
ค่ะเป็นคนเมืองกาญพลอำเภอเลาขวัญ
ใช่
เป็นคนเมืองกาญเลย
ใช่
ไม่ใช่ค่ะเกิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจริงๆแล้วแล้วก็พอดี คุณแม่บ้านคุณแม่อยู่ที่เนี่ยค่ะก็เลยย้ายกลับมา
คนที่นี่แหละ
ตอนนี้แม่ได้ทำนาอยู่ไหมคะอาชีพเป็นอาชีพ
ทำมาตลอด
ได้ทำนาไหมคะ
ทำ
ทำมานานหรือยังคะ
นานแล้วตั้งแต่แยกพ่อกับแม่ไปเนี่ย
แม่เคยทำนาไหมคะ
ทำ
แม่ทำนาหรือว่าทำอะไรคะ
ทำไรอ้อย
เออแม่ทำอาชีพอะไรคะทำนา
อาชีพเมื่อตอนตอนที่แม่อยู่กับพ่อแม่นี่ก็แม่ก็ทำนามาตลอดแล้วตอนนี้ก็ค้าขายเป็นเป็นแม่ครัวของโรงเรียนทำงานเกี่ยวกับงานแม่ครัว
กาญจนบุรีดินแดนที่เปรียบเสมือนเมืองอู่ข้าวอู่น้ำอีกเมืองหนึ่งถึงแม้ว่าบริเวณพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นภูเขาหรือว่าป่าไม้แต่ก็มีพื้นที่ราบลุ่มเอาไว้ทำนาเช่นหนองขาวทุ่งสมอพนมทวนนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพหลักก็คือการทำนาแล้วก็มีประเพณีที่สอดแทรกวิถีชีวิตเช่นการเต้นกำรำเคียวรำเหยหรือว่าประเพณีทำขวัญข้าวค่ะหลายคนไม่เคยทำนาและไม่มีประสบการณ์ตรงกับอาชีพนี้แต่เคยอาจได้รับข้อมูลมาว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินตรากตรำมีหนี้สินมากมายชาวนาโดนเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางหรือการชุมนุมของกลุ่มสมัชชาคนจนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มชาวนาที่เดือดร้อนภาพชาวนาที่สื่อส่งมาให้เราเป็นแบบนี้จนเราก็เชื่อแบบนั้น และตัวชาวบ้านที่ยึดอาชีพนี้เมื่อเขาได้รับข้อมูลที่เป็นทัศนคติแบบนี้เขาจะคิดอย่างไร
แล้ว เราเห็นด้วยไหมที่สื่อมันนำเสนอมาอย่างเงี้ยทุกคนไหมที่จะจะเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมอะไรเงี้ย
ไม่เป็นหรอก
จริงอะ
ไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่จริงอะ
ไม่เห็นด้วย
เพราะอะไรทำไมไม่เห็นด้วย
ก็ชาวนาไม่ใช่คนแรงแค้น
อืมเนาะ
ใช่
บางทีก็เป็นเหมือนกัน บางทีก็นึกสงสารตัวเองเหมือนกันแหละทำเท่าไรเท่าไรเท่าไรก็ไม่ ไม่ค่อยดีขึ้นมาเงี้ย
อืม
ถ้าถ้ามองเป็นสองภาพก็อีกภาพหนึ่งก็เห็นด้วยนะเพราะว่าการทำนาเนี่ยยังยังเมืองกาญเนี่ยทำได้ปีละครั้งเป็นบางที่อ่ะ ฝ่ายฝ่ายฝ่ายเราจะได้มาอีกครั้งมันก็ใช้เงินหมดไปแล้ว แล้วก็การลงทุนกันอะไรเป็นอาชีพที่แลนแค้นแต่ว่า ถ้าคิดอีกด้านหนึ่งก็เป็นความพอเพียงเพราะว่าเราเราอยู่อย่างนี้กันมานานแล้วจริงๆแล้วเราอยู่อย่างนี้กันมานานไงคนก็เลยทำใจได้ว่าเออมันพอเพียงแต่ถ้าเราห้าไม่ได้ก็จะมองว่ามันเป็นความแลนแค้นถ้าที่นั้นเราห้าไม่พอเงี้ย มันก็เลย เลยมองได้ได้สองแบบแบบเนี้ย
สื่อมันนำเสนออย่างเงี้ยให้ให้คนอื่นๆได้ดูอย่างเงี้ยว่าชาวนาเป็นคนยากจนแรงแค้นแม่คิดว่าแม่ยังอยากจะทำนาอยู่ไหม
ทำ
มันก็ ไม่อยากเป็นหรอกแต่ว่าเรามีของเราแล้วเราก็ต้องทำอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำไป
อยากก็อยากเป็นก็เป็นมาโดยกำเนิด
ก็อยากเป็นแต่เราเกิดมาเป็นชาวนาเราก็ต้องเป็นชาวนาเรื่อยแบบนี้นะ
ก็ยังอยากทำอยู่เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าอาชีพดั้งเดิมที่ที่ทำมาแต่เล็กแต่น้อยมันมัน มันอาชีพที่คุ้นเคยอ่ะ เราก็ยังอยากทำเหมือนเดิมจริงๆแล้วยังอยากทำแต่เราไม่นามันน้อยไม่ได้ทำ มันไม่พอกินก็ไม่ได้ทำ
แล้วถ้าปัจจุบันแม่ก็ไม่ได้ทำนาแล้ว
ถ้ามาแต่ทำที่นาเท่าที่มีอยู่คือไม่ได้ไปเช่าใครทำอ่ะมีมีน้อยก็ทำน้อย
แล้วถ้าให้เลือกอะค่ะว่า เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้กับ ทำนาเราจะเลือกอะไรอะคะ
เราก็ทิ้งนาตัวเองไม่ได้ <laughs> ทิ้งนาตัวเองไปไม่ได้ไม่ไปทำ
อืม
ถ้าถ้าถ้าณปัจจุบันเนี้ยถ้านาเรามีอยู่แค่นี้ก็จะเลือกที่ทำงานอื่นเพราะว่ามันน้อยเกินไปที่จะพอเลี้ยงครอบครัว เลือกทำงานอื่นมันเหนื่อยแล้วก็มันไม่คุ้มค่าตอบแทนมันไม่คุ้มกับงานที่เราทำ เราไปทำอื่นเราทำทุกวันนามันทำปีละครั้ง
ได้น้อยกว่า
ได้น้อยกว่ามันทำให้ค่าครองชีพเรามันไม่มีดูเป็นความแร้นแค้นเลย
แม่ก็ชอบทำนาอยู่นั่นคือเราไม่ไม่ ไม่มีความรู้อย่างอื่น เกิดมาก็ทำนาเลย ทำไร่ทำนาทำสวนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ จะให้ไปทำอย่างอื่นเราไม่ถนัดเราก็ไม่ชอบทำ
ถ้าสมมติว่ามีงานอย่างอื่นที่ดีกว่าการทำนาหรือว่าเป็นสิ่งที่แม่ชอบอะไรเงี้ย แม่ แม่จะเลือกอะไรระหว่างทำนากับทำสิ่งอย่างอื่นที่แบบดีกว่า
แม่ว่าทำนาดีกว่า เพราะว่าเราแล้วข้าวไว้กินด้วย
เลือกทำนา
เพราะอะไรทำไมแม่ถึงเลือก
เพราะทำข้าวไว้กิน
ทำไมยังมีผู้คนส่วนหนึ่งอยากที่จะทำไร่ทำนา สาเหตุเกิดจากการที่สื่อส่งสารออกมาถึงความสุขของการพอเพียง ข้าวในนาปลาในน้ำผักที่ปลูกขึ้นเองไก่ที่เลี้ยงขึ้นเองหรือเปล่าคะ
แม่คิดว่าคนคนที่จบด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาหันมาทำไร่ทำนาเพราะว่าอยากมีความสุขเหมือนคนที่ที่แบบสื่อออกมาในน้ำมีปลาในนามีข้าวอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะเดี๋ยวนี้พอเข้ามาทำปุ๊บอะถ้าเขาไม่เลี้ยงมันจะไม่มีเหมือนแต่ก่อนเพราะว่ามันมียาฆ่าแมลงมีอะไรปลามันก็ตายหมดอะมันตายจริงๆมันไม่ใช่ว่า เออถ้าสมัยก่อนใช่ไหมในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ว่าปลามันก็มีของมันเองใช่ไหมข้าวเราก็ปลูกไปเองแต่สมัยเนี้ยถ้ามาไปปล่อยนะข้าวมันก็ไม่มีอ่ะเพราะว่าที่เราฉีดยาฆ่าแมลงทุกวันเนี่ยมันตายหมดเลยพอฉีดปุ๊บตายปั๊บข้าวหอยเชอรี่ปลาก็ตายแล้ว มันจะไม่มีจริงๆอ่ะความจริงมันไม่มี
อืมความจริงไม่มีแสดงว่าสื่อมันก็นำเสนอ
นำเสนอภาพดีๆภาพที่เออนั่นแหละดีๆไป
นำเสนอไม่ไม่ได้ในแง่มุมจริงแต่
ใช่ใช่
อีกอีกแง่มุมหนึ่ง
ใช่แล้วก็ในในน้ำมีข้าวจริงแต่ในน้ำบางทีก็ไม่มีปลาแล้วตอนเนี้ย
ตังค์เขาเลือกแล้วมั้งเขาคงไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรคนรวยฮะ เออไม่เหมือนชาวนาจริงๆใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมทำนาชาวนาจริงๆก็ ยากจะ ดิ้นรนไปเหมือนกันแต่มันไปไม่ไหว
แม่คิดว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลต่อค่านิยมหรือว่าแนวคิดของคนไหม
มีเพราะว่าแม่ดูโทรทัศน์แม่ยังดูเลยยังยังโฆษณาไอ้ที่ น้ำอารมณ์เนี่ยแม่กินแม่ยังไปกินเพราะว่าเขาเออมันโฆษณาแม่ยังไปกินเลยอ่ะ
แม่ก็ว่าเป็นบางคน
เป็นบางคน
ใช่ไหมเป็นบางคน อืม
คิดว่ามี
อืมมีมันมีอิทธิพลมากแหละ
น่าจะมีค่ะ
มีนะคะเพราะว่าสื่อสื่อแต่ละสื่อที่สื่อออกมาเพื่อให้ประชาชนเชื่อค่ะแล้วก็ให้ประชาชนทำตามค่ะ
มีค่ะ มีค่ะ
มีค่ะสื่อแบบมันออกมาแบบในแบบให้ชวนเชื่อมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคนจะเป็นคนที่เชื่อง่ายเชื่อสื่อง่ายค่ะถ้าเกิดเขาเอามาล่ออะไรเงี้ยค่ะแบบบางทีมันเกินจริงบ้างค่ะแต่คนก็เชื่อค่ะ
มีค่ะ มีค่ะมีมาก
มีค่ะเพราะว่าสื่อมันสามารถทำให้คนเราแบบคิดได้แตกต่างกันซึ่งความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ
มีค่ะบางโฆษณาใช่ไหมคะแบบโฆษณาเกินความจริงอย่างเงี้ยแล้วพวกชาวบ้านธรรมดาอย่างเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะอาจจะมีโฆษณาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษมาเกี่ยวข้องซึ่งชาวบ้านเราไม่รู้ก็จะอาจจะตกอย่างนี้ได้นะคะ
มีค่ะมีมากด้วยค่ะเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะ ดูแบบสื่อเนี่ยค่ะ ผ่านสื่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยสื่ออ่ะมันบางทีมัน มันจะมีความรุนแรงอะค่ะต่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยแบบถ้าเด็กดูเนี่ยดูคนเดียวเนี่ยแบบไม่มีผู้ปกครองมาคอยแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ เด็กมันจะจำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันแบบรุนแรงอะค่ะแล้วเด็กมันจะนำมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
สื่อที่ชาวบ้านได้รับในอดีตคืออะไรและในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและชาวบ้านตามทันสื่อหรือไม่และมีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร
แม่คะ สื่อในอดีตเนี่ยมันมันคืออะไรคะเมื่อก่อนมีอะไรบ้างสื่อ
เมื่อสมัยก่อนสมัยพวกแม่
ใช่ใช่ค่ะแม่
มันมีอะไรมีแต่วิทยุอย่างเดียวแต่ก่อนยังมีนั่งขยงขยามันก็ดี
วิทยุเดี๋ยวนี้ซื้อเยอะมาก
สมัยก่อนมันยังไม่โทรทัศน์มันน้อยใช่ไหมแม่แค่จากป้ายโฆษณายังเข้ามีนั่งอะไรเนี่ยเขาก็จะโฆษณาออกมาแล้วก็ทานไปชาติตากบก็ออกทางวิทยุทรานซิสเตอร์เงี้ยแม่ก็ดูฟังจากอย่างนี้มันไม่มีโทรทัศน์ใช่ไหมสมัยก่อนที่แม่ยังรุ่นๆอ่ะมันหายาก และมันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมฟังจากทรานซิสเตอร์เนี่ย
แม่ครับปัจจุบันเนี้ย แม่คิดว่าสื่ออะไรมันเพิ่มขึ้นมาจากแต่ก่อนมีอะไรเพิ่มขึ้นมาจากแต่ก่อน
โอ้แม่ว่าเยอะเลยแหละ
เช่นอะไรบ้างคะเช่น
ที่ที่มันเพิ่มจากเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีหลายอย่างโทรทัศน์ อืมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โทรทัศน์ ไอ้โทรศัพท์มันมีหลายอย่าง
ปัจจุบันนี้มันมีสื่ออะไรเพิ่มขึ้นมา
มีวิทยุมีโทรทัศน์มีโทรศัพท์พวกคอมพิวเตอร์พวกเน็ต
น้องอ้อมคะในชุมชนของน้องอ้อมเนี่ยมีการเฝ้าระวังหรือรับมืออย่างไรกับอันตรายที่มากับสื่อคะ
ก็ส่วนมากจะไม่มีนะคะเพราะว่าคนแถวชุมชนเขาไปทำงานกันหมดอะค่ะ
ก็คงจะแบบไม่ค่อยมีค่ะเพราะส่วนมากก็จะแบบไปทำงานกันซะหมดเพราะว่าแบบเข้าไล่กันมากมายค่ะก็จะไม่ค่อยมีการเฝ้าระวังเท่าไหร่ค่ะ
ชุมชนหนูเนี่ยค่ะมันคงจะไม่มีอะค่ะแบบเรื่องที่แบบจะมีการป้องกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะทำงาน แบบตามไร่อะไรเงี้ยค่ะเขาคงไม่มีเวลามาเฝ้าระวังหรอกค่ะ
มีแต่ไม่มาก
ที่ไหนมีมั้ง
ก็ส่วนมากจะเป็นหมู่ชุมใหญ่ๆก็ถ้าชุมเล็กๆก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีนะคะ
ยังไม่มีอ่ะ
วันนี้เราอยู่กับสื่อกับข้อมูลข่าวสารจากทุกมุมของโลก เราเข้าถึงสื่อแต่ละชนิดมากน้อยแค่ไหนพ่อแม่เข้าถึงสื่อและตามทันสื่อที่ลูกใช้หรือไม่ แล้วเราจะสามารถตรวจสอบได้อย่างไรว่าลูกหรือเด็กๆในการปกครองของเราเขากำลังใช้สื่อหรือรับสื่ออะไร
สื่อสมัยนี้ทำให้ค่านิยมของลูกหลานเปลี่ยนแปลงไปไหม
แม้ว่าเปลี่ยนเยอะใช่แหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนสื่อสื่อสื่อที่ออกมาทำให้ค่านิยมของเด็กเปลี่ยนไปก็คือว่า สื่อเนี่ยเสนอสิ่งที่แบบว่า สิ่งที่มันหาได้ เราเรามีโอกาสหาได้แต่เด็กสมัยเนี้ยที่เปลี่ยนไปก็เพราะว่าเด็กอ่ะจะต้องพยายามหาเงินมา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 ทำตามสื่อค่านิยมความคิดของเด็กก็จะเปลี่ยนไปจากสมมติที่ว่าที่พูดง่ายๆอย่างอย่างที่ ที่แม่เห็นนะแม่อยู่กับโรงเรียนใช่ไหมแม่จะเห็นเด็กวัยรุ่นเยอะอย่างสมมติว่าเด็กวัยรุ่นเนี้ยอย่างสมมติว่าเขาโฆษณาแบบ เครื่องสำอางหรือว่า มือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเด็กจะหยุดเรียนแหละ สองวันเพื่อจะไปเอาห้าร้อยเนี่ย ไปจะไม่มาโรงเรียนแล้วจะไปทำตรงนี้เพราะว่าเอาเงินตรงนี้มามาทำตามที่เออนี่โฆษณายี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทำตามทำแล้วก็มันกลายไปเด็กก็ไม่ตั้งใจเปลี่ยนหรอกแต่นี้ก็คือว่าสื่อเนี่ยทำให้เด็กเปลี่ยนก็คือว่าต้องการค้นคว้าหาสิ่งที่ว่าเราเขาไม่เคยมีอ่ะเพราะอย่างนี้มันชนบท คือเนี้ยสื่อที่เปลี่ยนเปลี่ยนค่านิยมของเด็กก็คือตรงนี้
เปลี่ยนไปมากเปลี่ยนแปลงเยอะมาก สารพัดแต่งตัวก็สั้นจุ๊
อันนี้ก็อยากเรียนทำงานกันดีๆนู่น
อยากเรียนอยากทำงานกันดีๆแต่งานการบ้านไม่เอาเลย สนใจแต่เรียนงานทำไม่ได้
สื่อเป็นสิ่งที่ประกอบสร้างขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะส่งสารนั้นมาและหวังผลประโยชน์อะไร หากเราเชื่อโดยที่ไม่พิจารณาเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของเขาก็ได้
น้องไอซ์เนี่ยรับสื่อออกมาหรือว่าดูทีวีดูอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยน้องไอซ์มีวิธีการยังไงที่จะสังเกตยังไงว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงอันนี้หลอกเราอันนี้ใช่น้องไอซ์มีวิธียังไง
ก็ดูจากเนื้อหาสาระค่ะแล้วก็ วิเคราะห์เองว่ามันจริงเท็จมากแค่ไหนค่ะ
ก็ อย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องดูก่อนค่ะว่าสื่อนั้นน่าเชื่อถือหรือเปล่าค่ะแล้วเราก็มาพิจารณาว่า ถ้าเราเชื่อแล้วจะมีผลประโยชน์เกิดกับเราหรือเปล่าค่ะ
เอ่อสมมติถ้าเป็นโฆษณาค่ะ ถ้ามันแบบโฆษณาเกินจริงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แบบใช้ พิจารณาค่ะว่าอันนี้มันจะจริงอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่าค่ะแล้วเราก็แบบนำมาใช้อะค่ะส่วนแบบถ้าเป็นแบบรายการแบบถ้าเป็น ละครนี้ค่ะ เออถ้ามันแบบมันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแบบมันมีความรุนแรงเกินไปมันฉากด่ากันอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบเออคิดว่าอันเนี้ยมันไม่ควรสมควรทำค่ะ อันไหนอันไหนมันดีแล้วก็ควรจะแบบนำมาใช้ในตรงนั้นมากกว่าค่ะอันไหนที่มันมันมันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเฉยๆแล้วก็เอาไปแบบความคิดของเราค่ะว่ามันเออมันดีไหมถ้ามันไม่ดีแล้วก็เก็บไว้ดูแบบดูแล้วก็อย่าไปจดจำมันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดูว่าเช่นโฆษณานะคะก็จะดูว่าเขาโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าต้องดูเหตุผลว่าถ้ามันโฆษณาเกินจริงเกินไปเราก็ไม่สมควรที่จะเชื่ออะไรมากมายค่ะ
อ้อมก็มีวิจารณญาณนะคะคือแยกแยะว่าอันไหนส่วนจริงอันไหนไม่จริง แล้วอันไหนดียังไงไม่ดียังไงอะค่ะ
ก็คิด อ่าอันนี้แยกคิดว่าทำยังไงไปยังไงเรื่องราวมันยังไง อ่าคิดได้ละเรื่องก็คือแยกแยะออกไป แตกต่างกันไปยังไง
การรู้เท่าทันสื่อเป็นทักษะที่เราจำต้องมีและพัฒนาให้เกิดขึ้นกับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกฐานะการศึกษาเพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ให้ใครมายั่วยุให้เกิดการทะเลาะวิวาท ไม่โกรธเมื่อมีคนคิดต่างเพราะทักษะหนึ่งของการรู้เท่าทันสื่อคือการสามารถรับฟังความคิดเห็นและสามารถวิพากษ์ได้
มองดูผู้คนทุกทนเท่าไร กับเรื่องราววันก่อน กลับไปวุ่นวายวันเก่า แต่เธอคงเห็นผู้คนดิ้นรนเรื่อยไป ทั้งที่หนทางมาก